สวัสดีค่ะ วันนี้ครั้งที่สองแล้วนะคะกับโฮมสเตย์นะคะ สวนลุงพงษ์ทวชัยพงแตง มานั่งชิงช้าด้วยกันนะคะย่า อากาศเย็นสบายค่ะ ตอนเย็นนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวค่ะ กลับมาเป็นห้าขวบอีกครั้งหนึ่งหลานลา ลาลา โอเค อากาศเย็นสบายค่ะ มาเที่ยวกันนะคะโฮมสเตย์ทวัชชัยพงแตงนะคะ นี่ลุงพงให้การต้อนรับดีมากเลยค่ะ แอนแอน แอนแอน โอเค เทนเทนอากาศเย็นสบายค่ะ ตอนเย็นวันนี้นะคะห้าโมงเย็น มาเที่ยวกันนะคะ coming coming.